เขาใหญ่ แหล่งธรรมชาติสีเขียว สถานที่ท่องเที่ยวที่เที่ยวได้ตลอดทั้งปี สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Tony KokkuSan สำหรับในวันนี้พวกเรามากันเป็นแก๊งอีกแล้วนะครับ ฉะนั้น Friends Trip Diaries อี พี สี่ The Gang ตะลุยเที่ยวเขาใหญ่ ดินแดนแห่งธรรมชาติสีเขียว ครับผม พวกเรากำลังเดินทางมุ่งหน้าไปกันที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ สำหรับในวันนี้นั้น พวกเราจะไปพักผ่อนท่ามกลางความสวยงามของธรรมชาติกันนะครับ แต่ว่าแค่พอขึ้นรถกันมาครบทีมก็บันเทิงแล้วนะครับ คือพวกเราคุยกันไว้ว่าจะไปตั้งวงกินข้าวร้องเพลง แต่ว่าผมลืมเอากีตาร์มาครับ ก็เกือบๆจะออกจากกรุงเทพแล้วล่ะครับ ต้องวนรถกลับไปเริ่มต้นกันใหม่เลยนะครับ
คนลืมกีตาร์นะครับ เจ้าปัญหาตลอด
โอเคครับ คิดว่าคงไม่ลืมอะไรแล้วนะ เริ่มต้นออกเดินทางได้ พวกเราใช้เวลาขับรถเดินทางกันประมาณ สาม ชั่วโมง ก็ใกล้ๆถึงเขาใหญ่แล้วนะครับ พวกเราเลยขอมาเริ่มต้นทริปกันที่ร้านลาวปั้นข้าว แค่ชื่อร้านก็น่าจะบอกอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นร้านอาหารอีสานนะ สำหรับที่นี่ก็จะมีเมนูอาหารมากมาย ทั้งตำไทย ตำลาว ตำปู ตำข้าวโพด คอหมูย่าง ไก่ย่าง ลาบน้ำตก ต้มแซ่บ เรียกว่ามีครบเลยล่ะครับผมรสชาติของอาหารที่นี่นั้นก็จี๊ดจ๊าดสะใจดีมากครับ สำหรับเพื่อนๆที่เดินทางจะไปเขาใหญ่ แล้วก็ใช้เส้นทางเข้าจากทางฝั่งของจังหวัดนครราชสีมา พวกเราก็ขอแนะนำให้แวะมาลิ้มลองรสชาติความจี๊ดจ๊าดของอาหารที่นี่ดูนะครับ พอกินเผ็ดๆร้อนๆเสร็จแล้วก็ต้องขอไปหาของหวานกินกันครับ พวกเรามากันที่พิลมคาเฟ่ ที่นี่ก็จะเป็นคาเฟ่แบบว่าเก๋ๆเลยนะครับ มีพื้นที่กว้างขวาง มีจัดสวนอยู่ด้านหน้า มีบ่อน้ำขนาดใหญ่อยู่ด้านหลัง เพื่อนๆสามารถมานั่งจิบกาแฟไปชมบรรยากาศดีๆไปได้สบายๆเลยนะครับ
Late nights, yeah. There's something about the way you look into my eyes. It feels so right. Oh,
โอเคครับผมพร้อมลุยละเราไปเช็คอินที่พักกันเลยนะสำหรับในทริปนี้นั้นพวกเราก็จะมาพักกันที่ ซี อาร์ เขาใหญ่ ที่นี่ก็จะเป็นรีสอร์ทแนวบ้านพักเป็นหลังๆ บ้านที่พวกเราเลือกมาพักกันในวันนี้นั้นคือบ้านแบบ Cabin House ตกแต่งด้วยสไตล์ loft เป็นบ้านสำหรับ หก คน มีสระว่ายน้ำขนาดเล็กอยู่หน้าบ้าน มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ มีห้องครัวพร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน ที่ด้านบนชั้นดาดฟ้าเปิดโล่งเป็นลานให้นั่งเล่นได้ มีอ่างน้ำไว้ให้นอนแช่น้ำเก๋ๆ บรรยากาศร่มรื่น มีความเป็นส่วนตัวเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับการมาพักผ่อนนะ
Say it to me, oh, I just want all your loving. Say it to me forever and eternity. Oh, baby, just say, won't you say that you're mine all night, babe? Just say it all night, babe. Out of sight, yeah. Your pretty words just make me feel alive. Want all your time.
หลังจากที่พวกเราขนสัมภาระลงมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ฝนก็ตกเทลงมานะครับ ตกมาแบบว่าไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลย ก็ไม่เป็นไรนะ พวกเรามาเตรียมทำอาหารสำหรับมื้อเย็นกันดีกว่า นี่เลยครับ เย็นนี้พวกเราจะมาปิ้งบาร์บีคิวกินกันนะครับ
Just say, won't you say that you're mine all night, yeah. Just say it all night, yeah. All night, yeah. I love it when you say it to me all night. Let's stay right here, you and I, all night. Oh, I love it when you say you're mine all night, babe. Just say it all night.
เพื่อนฝนยังคงอยู่กับพวกเราอย่างเหนียวแน่นนะครับ ไม่ยอมไปไหนเลยนะ คงไม่ได้ออกไปไหนกันแล้วล่ะครับ เลยขอทำกับแกล้มกินเลยละกัน
ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนประกอบเตานะครับผม กดแล้ว จานทำงานดิ
อะไรสุนัขของน้องอยู่ ให้ผมช่วยอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรครับผม
เนี่ยผม
ประกอบเตาที่สัตว์
เอาเอางี้เอางี้ผมถามผิด ให้พี่มิวช่วยอะไรไหม
ยังไงไอ้ ถ่ายที่กล้องมันถ่ายกูอยู่ เออถ่ายแล้ว ถังขยะออกไปด้วย นี่คือการประกอบเตาแบบเร่งด่วนเลยนะครับผม แล้วกูก็เมาชิบหายเลยนะ
การเลือกเตาปิ้งย่างสำหรับการใช้งานภาคสนามนะครับ ผมขอแนะนำว่าให้เลือกเตาที่มีความแข็งแรง แล้วก็มีฐานรองกันไฟ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปทำพื้นหรือว่าสถานที่เสียหายขึ้นมาเนี่ย ผมว่าคงกินข้าวไม่อร่อยกันแล้วล่ะครับ กลับมาที่เจ้าเตาของแบ็คเดียนะครับ ที่ผมชอบหลักๆเลยก็คือเท่ แล้วก็ขนาดกำลังดีครับผมพกพาสะดวกมีถุงแยกเก็บอุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆให้เรียบร้อยแข็งแรงมากคนเดินชนหรือว่าลมพัดแรงๆเนี่ยก็ไม่ล้มง่ายๆนะครับแล้วที่สำคัญเลยคือมีฐานรองกันไฟที่แบบว่าใช้งานกันไฟได้จริงๆไม่ทำให้พื้นเสียหายเป็นเตาที่มีความครบถ้วนตอบโจทย์มากๆเลยครับ
โอเคผมจริงๆมันต้องใส่แบบนี้นะจบแล้วผมก็ขยับไปขยับมาตั้งนาน โอเคเสร็จนี่คือเตาของแบ็คเดียนะครับผม ไปตอนนี้ไปดูไส้ครับไส้ไส้สุกแล้ว <laughs> อยู่นี่ที่เอาไปดู
หน้าตาอาจจะดูไม่ดีแต่ว่ารสชาติก็ไม่ดีเหมือนกันนะ <laughs> แย่มาก
นี่คือไส้ของเรานะครับผมก่อนที่เราจะนำไปย่างเนี่ยเออนี่คือโทษทีขออีกรอบนะครับผมนี่คือไส้ของเรานะครับผมก่อนที่เราจะนำไปย่างเนี่ยเราก็ต้องเอามาต้มด้วยเครื่องสมุนไพรก่อนนะเพื่อให้มันหอมแล้วก็ดับกลิ่นคาวนะครับผมเพิ่มความอร่อยรับรองว่าสุดยอดแน่ๆอ่าก็จะมีตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ข่านะครับ
ใส่อะไรบ้างคะ
พร้อมแล้วลุยพอแล้วสุกแล้วแล้ว
ผมขออนุญาตย้อนกลับมาพูดถึงเมนูไส้ย่างของพวกเรากันสักนิดนึงนะครับเมนูไส้ย่างเนี่ยจะว่าเป็นเมนูที่หากินได้ง่ายก็ไม่ง่ายนะจะว่าหากินได้ยากก็ไม่ได้ยากนะครับคือมีขายตามร้านทั่วไปแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมีกันทุกร้านนะครับแล้วก็จากประสบการณ์ที่พวกเราเคยเจอคือบางร้านเนี่ยไส้ย่างนั้นจะมีกลิ่นที่ค่อนข้างแรงแล้วก็อาจจะมีรสชาติที่ค่อนข้างขมนิดๆนะครับผมก็เลยอยากจะขอแนะนำกับเพื่อนๆว่าถ้าอยากที่จะกินเมนูไส้ย่างให้เพื่อนๆซื้อมาทำเองครับวิธีทำมันก็ง่ายๆเลยนะครับเริ่มต้นด้วยการล้างน้ำให้สะอาดต้มน้ำให้เดือดใส่เกลือลงไปนิดหน่อยใส่เครื่องสมุนไพรลงไปแล้วก็ลวกให้พอสุกครับแล้วหลังจากนั้นทั้งรสชาติแล้วก็กลิ่นของไส้นั้นนะครับผมจะเปลี่ยนไปในทันทีเลยขนาดเพื่อนๆผมเนี่ยบางคนที่บอกว่าไม่ชอบไม่เคยลองหรือว่าไม่กล้าลองนะครับพอได้ลองกินในสูตรของผมแล้วก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าอร่อยนะแล้วก็มาขอให้ผมทำให้กินบ่อยๆจนกลายเป็นเมนูประจำแก๊งไปแล้วนะครับ
Late nights, yeah. There's something about the way you look into my eyes.
ก็หลังจากที่พวกเราจะเตรียมอุปกรณ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ได้เวลาที่พวกเราจะมานั่งล้อมวงกินข้าวกันแล้วนะครับถึงแม้ว่าโปรแกรมในวันนี้อาจจะไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่พวกเราวางแผนกันเอาไว้แต่ก็ไม่เป็นไรครับความสุขของพวกเรานั้นไม่ได้ลดลงเลยการที่ได้มาอยู่ร่วมกันช่วยกันทำอาหารช่วยกันเตรียมอุปกรณ์ต่างๆพูดคุยกันภาษาคนรู้ใจเอากีตาร์มานั่งเล่นร้องเพลงเก่าๆในสมัยวันวานบรรยากาศแบบนี้เนี่ยแหละครับผมว่าคือที่สุดแล้วของคำว่า The Gang นะครับ เหมือนเดิมเลยครับกินกินดื่มดื่มเผลอแป๊บเดียวก็เช้าของอีกวันแล้วนะครับ
ปึ๊บก็ตื่นเช้ามานะครับผมไม่เช้านะตอนนี้เกือบเกือบจะสิบเอ็ดโมงแล้วก็เดี๋ยวจะกินข้าวเช้าแล้วก็ไปลุยกันต่อนะครับผม ด้วยสภาพอาการที่แห้งๆมึนๆ <laughs> ก็เดี๋ยวกินข้าวเช้ากันครับผม
Just say, won't you say that you're mine all night, babe? Just say it all night, babe. Out of sight, yeah.
Your pretty words just make me feel alive. Want all your time, 'cause whenever we're together, feels more than
อาการของผู้เดินทางต่อวันนี้เป็นไงเพื่อน
หมายถึงว่าแบบบีบแล้วให้มันไหล
นี่เขาจะทำให้มัน
หมดสภาพนะ
ปริมาณสองข้อนิ้วมือคือ
อ๋ออย่างเงี้ยนะ
แฟนก็ช่วยไม่ได้
อ่ะแล้วที่แบบมันมีแบบอันนึงที่มันไหลอันนึง
นี่แหละครับสภาพของวีรบุรุษช็อตสุดท้าย
All night, yeah. Just say it all night, yeah.
สำหรับในวันนี้พวกเราก็จะเดินทางเข้าไปภายในบริเวณอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กันนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ สถานที่ท่องเที่ยวที่เพื่อนๆสามารถเดินทางมาสัมผัสกับความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติได้อย่างใกล้ชิด ขับรถเที่ยวชมภูเขาขนาดใหญ่ที่ห้อมล้อมไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ แวะพักตามจุดชมวิวต่างๆ เพื่อถ่ายภาพและเพลิดเพลินไปกับบรรยากาศของธรรมชาติสำหรับที่นี่นะครับจริงๆแล้วตามจุดชมวิวต่างๆ ภายในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นั้นจะมีเส้นทางเดินชมธรรมชาติระยะสั้น ให้เพื่อนๆสามารถไปเดินชมธรรมชาติได้นะครับ แต่เนื่องด้วยสภาพอากาศในวันนี้ที่ไม่ค่อยเป็นใจนักมีฝนตกลงมาเป็นช่วงๆ บวกกับสภาพอากาศของเพื่อนร่วมทางของผมนะครับที่ไม่ค่อยโอเคกันสักเท่าไหร่ ผมก็เลยจะพยายามเก็บภาพบรรยากาศต่างๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมให้มากที่สุดเท่าที่ผมพอจะทำได้นะครับ
I'm lost between bridges, caught up in the maze. I can't see the beginning or the end of my days. I'm reaching for answers, holding on to my gaze. I need a little less thunder and a little more rain. Two sides of the aisle and nothing to show. I've been running down the mile, but I've got nowhere to go. I'm holding my breath, hoping for something to change. I need a little less thunder and a little more rain. Just a little more rain, a drop of salvation. Don't wanna ride this train with no destination. In my shadow, I See shame when there's a fire, there's a flame. I need a little less thunder and a little more rain.
ตอนนี้พวกเราก็มาอยู่กันที่น้ำตกเหวนรกอ๋อใช้คำว่าพวกเราไม่ได้สินะ เพราะว่าตอนนี้เหลือกันแค่ครึ่งทีมนะครับ อีกครึ่งทีมเนี่ยขอนอนพักอยู่ในรถนะ เพราะว่าไม่ไหวแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอาสาพาเพื่อนๆลุยต่อเอง การเดินเที่ยวชมน้ำตกเหวนรก เส้นทางเดินของที่นี่ก็จะไม่ได้ไกลมากนัก ใช้เวลาเดินเท้าแค่สักประมาณ สิบห้า นาที แต่ว่าไฮไลท์ของการเดินเที่ยวชมที่นี่นั้นอยู่ที่ช่วง ร้อย เมตรสุดท้ายครับ จะเป็นทางเดินลงบันไดที่ค่อนข้างชัน ต้องออกแรงเดินกันสักนิดหน่อยนะครับ
A drop of salvation. Don't wanna ride this train.
ถึงแล้วนะครับ น้ำตกเหวนรกที่นี่เพื่อนๆก็จะสามารถเพลิดเพลินไปกับบรรยากาศความสวยงามของน้ำตกขนาดใหญ่ท่ามกลางธรรมชาติ ฟังเสียงน้ำที่ตกลงมาสูดอากาศบริสุทธิ์เพลิดเพลินไปกับบรรยากาศความสวยงามของที่นี่นะครับ
I need a little less thunder and a little more rain.
เดินลงว่าแย่แล้ว แต่ว่าเดินขึ้นนี่แย่กว่านะครับ ยังไม่ทันจะได้เดินออกจากน้ำตกดีเลย เพื่อนฝนก็ตกลงมาอีกแล้วนะครับ ฝนตกตลอดทางเลย พวกเราเลยมาหาข้าวกินกันดีกว่านะครับ พวกเรามากันที่ร้านตะอำเขาใหญ่ ที่นี่ก็จะเป็นร้านอาหารอีสานอีกแล้วนะครับ แต่ว่านอกเหนือจากเมนูอาหารอีสานแล้ว ที่นี่นั้นก็ยังมีเมนูอาหารอื่นๆอีกด้วย อย่างเช่นผัดหมี่โคราชนะครับ อร่อยมาก ยังกินกันไม่ทันอิ่มดีเลยนะครับ ฝนเพื่อนรักก็ตกลงมาอีกแล้ว รอบนี้มาชุดใหญ่เลยครับ พาพายุมาด้วยนะ สาดเข้ามาอย่างในร้านเลยนะครับ ก็หลังจากที่พวกเรากินข้าวเสร็จแล้วมาแบบทุลักทุเลแล้วก็เปียกปอนด้วยนะครับ พวกเรานั้นก็ยังคงพยายามที่จะหากันว่ามีจุดไหนที่ยังจะพอเที่ยวกันได้อยู่บ้างอีกนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะว่าจะไปได้อีกสักแค่ไหน
I'm lost between bridges, caught up in the maze.
ก็สำหรับในจุดสุดท้ายนะครับมาไม่ทันพระอาทิตย์ตกแสงหมดเรียบร้อยทริปนี้เรียกว่ามีครบทุกบรรยากาศนะครับผมทั้งพายุเข้าฝนตกแดดออกมีครบร้อน <laughs> จัดเต็มเหนื่อยมากแต่ก็ไม่เป็นไรผมสนุกดีนะสำหรับการมาเที่ยวแบบนี้ก็สำหรับในวันนี้พวกเราคงต้องขอตัวลาเพื่อนกันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ชอบก็ช่วยกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งอ่าเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา ขอตัวลาแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบาย
Two sides of the aisle and nothing to show. I've been running down the mile, but I've got nowhere to go.